ห้องน้ำก็โออยู่อะแต่ทำดูเตี้ยๆไป อ่า
ข้างบนน่ะนนท์
ของ
เขาอยู่ข้างล่างเหรอ
มัน สี่ครอบครัว
ของเราคือห้องนี้ห้องเดียว
ห้องเราเหรอ
ใช่
สี่ครอบครัว
เปิดแอร์เลย
ไม่แต่ห้องเราให้อยู่ด้านนี้เขาบอกเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราอยู่ตรงนี้สามคน เราจะได้สองคนก็เอาสองห้องไง
ว่าแต่มีห้องน้ำในตัว
อืม
อืม
ใช่มันเป็นห้องน้ำในตัวเปิดแอร์ทิ้งไว้เลยนะ
แต่ละ อ้าวนี่ก็มีห้องหนึ่งเออสวยเลยเนาะไม่ใช่บ้านเราแล้ว
อันนี้ห้องสอง
อ๋อนี่ห้องสอง
อยู่อยู่ร่วมกัน
อืม
อ๋อเราได้ห้องที่สี่
ใช่ห้องสาม
ไหน อ๋อห้องสาม
บ้านพักชลาลัย
สี่ห้องห้าขึ้นชั้นบน
บ้านพักรับรอง
นี่ห้องหนึ่ง
โรงเรียนชุมพล
ห้องหนึ่งมีนนท์
ไม่
ห้อง
ห้องหนึ่ง
หมายถึงห้องสี่ห้องห้าขึ้นชั้นบน
ข้างบนอีกบนสองห้อง
เหรอ
มีทีวีด้วย
รวมกันของเท้า แล้วมีคนจองหมดแล้ว
เดี๋ยวห้องนึง
เป็นบ้านหลังห้าห้อง
เหลือชั้นไหน
เดี๋ยวชั้นบนห้องห้า
เหลือไปขนของเข้า มันคือชัวร์แล้ว เขามาก่อนเราเขาก็คงเอาแล้วประตูห้องล็อกได้ป่าวะนนท์
เขาไม่ให้ล็อก
ห้ามล็อก
งั้นก็ไปหากันเลย
เอาของเข้าก่อนดิ
เอาเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้าเออ
ชลาลัยสาม ห้องพักรับรอง ชลาลัยสอง
ก็มีส่งเองเดี๋ยวแม่แม่จะมา
ชลาลัยหนึ่ง
หรือว่าไม่ก่อน
ปฏิบัติการห้องพัก
ไม่ไม่ไม่เรียกแค่สี่ห้า ปีที่แล้วเรียกกี่โมง ไม่ไม่ปีที่แล้วที่หนูสอบจ้ะ
บ้านพักติดหาดทรายแก้ว
ไม่หนูว่าเช้า
บ้านพักรับรองของทหาร
อันนี้เอกสาร ต้องอะไร ต้องเอาบัตรเอาบัตรนี้ขึ้นได้เลย ต้องนี้เดียว